เปลี่ยนอารมณ์กันนะคะ เมื่อครู่นี้ไปดูธรรมชาติ อันนี้ไปดูอะไรแซ่บๆกันบ้างนะคะ
เป็นอาหารครับเป็นก๋วยเตี๋ยว
ธรรมชาติเหมือนกัน ใช่ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวที่รสชาติเขาบอกว่าแซ่บมากเลย แซ่บแตกซิกนี่คือชื่อร้าน
อ่า แซบแตกซิก S I X หก นะครับ น่าจะเหงื่อแตกนะครับ
ค่ะ
เวลาเรารับประทานอาหารอร่อยๆเนี่ย แน่นอนว่าคุณผู้ชมหลายคนคงอยู่ในภาวะเหงื่อออก
ค่ะ
แซบแตกซิกเนี่ยมีเมนูเด็ดก็คือเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับ ทั้งเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นมีให้ได้รับประทานกัน แต่คนที่ไปเขาบอกว่าที่แซบกว่าก็คือเจ้าของร้าน
ค่ะแต่ว่าจะแซ่บสักแค่ไหนนะคะ ต้องไปติดตามกับพี่ปุ้ยและพี่พักค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงห้าอาสาพาชิมวันนี้ค่ะ พักและพี่ปุ้ย พาคุณผู้ชมมาทานของอร่อยย่านดอนเมืองค่ะ
ร้านแซ่บแตกซิกค่ะ ร้านนี้เนี่ยเขาก็ว่าเด็ดมากๆในย่านนี้เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ อะไรที่ว่าเด็ดค่ะพี่ปุ้ย
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นนะคะ แล้วก็จะมีแบบพวกขาไก่แล้วก็ขนมของหวานขนมืตาลด้วยเด็ดๆทุกเมนูเลยค่ะ
อ ม ที่ว่าแซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยแม่ค้าด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อใช่
ใช่ไหมร้านนี้ร้านนี้ไปเดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูกันดีกว่าค่ะ
ใช่เลย ค่ะไปค่ะ
ร้านแซ่บแตกซิกอยู่แถวดอนเมืองนะคะ บริเวณปากซอยเทิดราชัน สิบเจ็ด ค่ะ เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา เก้าโมงจนถึง หนึ่งทุ่ม เขามีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ แยกหม้ออย่างชัดเจนเลยนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ คุณเตยค่ะ เจ้าของร้านแซ่บแตกซิกค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายๆคนนะคะก็อาจจะรู้จักร้านแซ่บแตกซิกเลยนะคะ วันนี้เนี่ยเราได้มาเจอตัวจริงเจ้าของร้านเลยมาให้พี่เตยแนะนำดีกว่าค่ะว่าร้านแซ่บแตกซิกเนี่ยมีความเป็นมายังไงบ้างนะคะ
ค่ะ เริ่มแรกก็คือเตยเป็นคนชอบทานก๋วยเตี๋ยวเนื้ออยู่แล้วนะคะ แล้วด้วยความที่คือเตยเนี่ยทำธุรกิจหลายอย่างนะคะ แล้วเนี่ยคือความฝันอย่างหนึ่งของเตยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเปิดร้านนี้มาเพื่อแม่ด้วยเนาะ เพราะว่าแม่เตยเนี่ยก็คือทำขนมตาลทำอะไรอย่างเงี้ย เลี้ยงเตยมาต้องขับรถตลาดนัดมาแล้วคือทำให้แบบว่าเราสงสารแม่ค่ะ ต้องแบบว่าเอาเพเร่ร่อนไปขายอย่างเงี้ยมันเหนื่อย ก็เลยให้แม่มาขายของด้วยนะคะ แล้วก็เราทำเนี่ยตรงนี้อยากให้คนที่ทานเนื้อได้ทานกับก๋วยเตี๋ยวที่ได้เยอะๆ แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ
ค่ะแล้ว signature ของทางร้านมีอะไรบ้างคะพี่เตย
ก็ที่ใครมาก็ต้องสั่งนะคะก็เป็นหม้อไฟนะคะหม้อไฟเราก็มีทั้งเนื้อแล้วก็หมูด้วยกันนะคะนะแล้วก็เป็นขาไก่เลยค่ะขาไก่คือเปื่อยมากๆเลยละลายในปากเลยค่ะ
ค่ะ และเห็นว่ามีน้ำจิ้ม
ใช่ค่ะ
สูตรเด็ดด้วยใช่ไหมคะ
สูตรเด็ดเลยเป็นสูตรทางร้านเรานะคะใครทานก็บอกเลยว่าเด็ดจริงๆแค่คลุกกับข้าวยังอร่อยเลยอะ
โอ้โหพูดแล้วอยากลองซะแล้ว
น้ำลายไหลเลยแหละ
ค่ะแล้วก่อนหน้านี้พี่เตยที่จะมาขายตรงเนี้ยค่ะพี่เตยเคยทำอะไรมาก่อนนะคะ
โอ้ทำอะไรมาเยอะมากค่ะ เริ่มแรกนะคะ เรียนจบมานะคะ เป็นเซลล์ขายเครื่องแพทย์มาก่อนเนาะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
เป็นเซลล์แล้วเงินเดือนไม่พอจะกินนะคะพูดง่ายๆเลยรถเกือบโดนยึดนะคะ
ค่ะ
ค้างค่างวดละสามงวดแล้วอะแล้วก็เงินติดตัว สองพันห้าร้อย บาท แล้วก็ไปลงทุนขายของออนไลน์
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เริ่มมีไลฟ์สดแล้วก็ขายเป็นค้าไลฟ์สดมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็ทำหลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เป็นนายหน้าขายที่ดินด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ
โหเรียกได้ว่าทำมาหลายอย่างมาก
ใช่นี่ก็คือความฝันอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ๆค่ะ
และที่สำคัญ ถ้าไม่อร่อยจริงคนก็ไม่มา คนมาครั้งแรกก็มาเป็นสิบครั้งต่อเนื่องแน่นอนค่ะนะคะ
ก็คือแซ่บทั้งแม่ค้าแล้วก็แซ่บทั้งเมนูเด็ดๆด้วย
ใช่เลยค่ะ
แซ่บตรงปกนะคะ
นะคะ
ค่ะ
<laughs> แล้วก็แบบว่าด้วยยุคเศรษฐกิจแบบเนี้ยค่ะ ก็คือเห็นว่าแบบมีการแข่งขันกันเยอะเนอะร้านก๋วยเตี๋ยวก็เยอะแยะมากมายเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่เตยมีแนะนำอะไรบ้างคะให้ผู้ประกอบการที่แบบว่าเขาก็กำลังแข่งขันหรือต่อสู้อยู่แบบว่ามีเคล็ดลับอะไรบ้างที่ทำให้ร้านประสบความสำเร็จแบบเนี้ยคะ
ใช่ ก็คือจะบอกว่าจริงๆแล้วนะคะ ทุกคนน่ะทุกร้านมีปัญหานะคะ แต่คือเขาอาจจะไม่ได้บอกคุณหรอกว่าเขาคือปัญหาอะไร
อืม
แต่เราอ่ะต้องค่อยๆแก้ไปค่ะเนาะอย่าเพิ่งท้อใช่ว่าวันนี้เฮ้ยฉันขาดทุนวันนี้แล้วฉันหยุดเลยนะ มันไม่ใช่
อืม ค่ะ
นะทุกคนน่ะจะเอาความล้มเหลวมาพัฒนาตัวเองนะทำให้เราเก่งขึ้นค่ะนะถึงว่าวัตถุดิบแพงขึ้นนะแต่เราอ่ะอยากได้ใจลูกค้านะคะ
ค่ะ
เราอย่าขึ้นราคาเลยค่ะนะคะ พูดเลยว่าบางคนอ่ะเงินห้าบาทสำหรับเขาก็เยอะนะทำให้ลูกค้าหายก็มีอ่ะลดปริมาณลงนิดนึงให้เราอยู่ได้ลูกค้าอยู่ได้นะคะเป็นการเกื้อกูลกันดีกว่าเนาะให้ร้านเราไปได้อะค่ะ
ค่ะ เป็นการโตโตแบบต่อเนื่องยาวนานจ่ริง
ใช ค่ะ
ค่ะแล้วนอกจากอาหารนะคะยังมีของหวานอีกไหมคะ
ใช่ค่ะก็เป็นขนมตาลนะคะเตยกล่าวเบื้องต้นว่าของคุณแม่เตยเลยเป็นสูตรยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะเลี้ยงเตยมาค่ะเราเป็นคนต่างจังหวัดกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็คือแบบว่าถ้าใครมาทานเนื้อตาลนะคะบอกบอกเลยว่าติดใจทุกคนนะคะ นุ่มหอมแล้วก็มีลูกตาลนะลูกตาลเราเฉาะโชว์เลยค่ะใครไม่เคยเห็นลูกตาลเด็กๆสมัยใหม่ไม่รู้จักลูกตาลยังไงอะไรอย่างเงี้ยมาได้ที่ร้านนะคะเฉาะใหม่ๆสดๆเลยค่ะแล้วมีน้ำตาลสดด้วยนะคะน้ำตาลสดเราก็เอามาใหม่ๆเลยค่ะเพราะแม่เตยกับมาทีทุกอาทิตย์เลยนะคะเพื่อไปเอาเนื้อตาลกับน้ำตาลสดมาค่ะ
ค่ะ วันนี้ช่วงอาสาพาชิมต้องขอขอบคุณคุณเตยด้วยนะคะ
ค่ะยินดีนะคะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะขอตัวไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆของคุณเตยนะคะ แซ่บแตกซิกนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ อันนี้คือ
ค่ะ เนื้อตุ๋นค่ะ
อะไรอ่ะอ่า
เมนูเนื้อตุ๋นอันนี้น่าจะเป็นหมู
อืม
แล้วก็ขาไก่แบบเด้งๆเลยอ่ะทุกคน
เอาเส้นอะไร
<laughs> อุ๊ยทุกคน
อ่ะ เส้นอะไรจ๊ะ
บะหมี่กับเส้นหมี่ค่ะแบบ หอมมากเลยอ่ะคือเขาโรยกระเทียมเจียวมาด้วย
อืม เออ
เดี๋ยวเราไปที่คาวก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปที่หวาน
และช่วงเวลาที่รอคอยก็มาถึงแล้วค่ะ ช่วงที่พักและพี่ปุ้ยชอบมากที่สุด เรียกได้ว่าถูกใจสายก๋วยเตี๋ยวอย่างพวกเรา และยังมีน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้สูตรของคุณแม่ด้วยนะคะ ทานคู่กับก๋วยเตี๋ยวบอกเลยว่าอร่อยนัวมากๆเลยค่ะ
นี่ก็เป็นเมนูหม้อไฟเนื้อตุ๋นนะคะ เป็นเมนู signature ที่ทุกโต๊ะเนี่ยจะต้องสั่งเลยค่ะ อร่อยแซ่บมาก ในหม้อเนี่ยก็จัดเครื่องมาให้เต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นเนื้อตุ๋นแล้วก็เอ็นแก้วค่ะ สำหรับใครที่ไม่ทานเนื้อนะคะเขาก็มีเมนูก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นด้วยนะคะ มีทั้งลูกชิ้นหมูตุ๋นนะคะ อร่อยเปื่อยสุดๆไปเลยค่ะ และเมนูที่จัดว่าเด็ดเต็มคาราเบลมากๆนะคะ เราสองคนนี่ชอบมากๆเลย นั่นก็คือเมนูขาไก่ตุ๋นเปื่อยอันนี้ค่ะ จะบอกว่าทานเข้าไปนะคะ โอ้โห นุ่มละลายในปากเลยค่ะ ดูหน้าสิคะว่าฟินขนาดไหน
อย่าลืมนะคะร้านไหนที่ว่าเด็ดนะคะ หรือท่านไหนเนี่ยอยากให้เราไปรีวิวที่ร้านไหนเนี่ยก็แนะนำมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์นี้เลยติดรายการอาสาพาชิมนั่นเองค่ะ
ค่ะ วันนี้พักและพี่ปุ้ยนะคะ อาสาพาชิมขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ